สวัสดีครับ กลับมาพบกับ aksononlearn กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนชั้นม .ห้า นะครับ ตอนที่ สี่ หลักการใช้ภาษาไทยครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง วัฒนธรรมกับภาษานะครับ ทีนี้เราต้องมา เรียนรู้กันก่อนเนาะว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันคืออะไร มันมีความหมายว่าอย่างไรคำว่าวัฒนธรรมนะครับ คือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงความเจริญงอกงามและเป็นแบบแผนอันดีงามในการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือวัฒนธรรมทางวัตถุ เช่นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เช่น ถนน คอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งปลูกสร้างนะครับ สถาปัตยกรรมนะครับ อีกสิ่งหนึ่งคือวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุครับ จับต้องไม่ได้เนาะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ปฏิบัติสร้างและสืบต่อกันมา เช่น ความเชื่อ ศิลปะ ภาษา ประเพณีนะครับ ต่อไปครับ ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมทางภาษา ภาษาไทยแสดงถึงความเป็นชาติ ความเป็นอารยะ มีความสืบเนื่องยาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงเลยนะครับ ประดิษฐ์อักษรไทยเป็นต้นมานะครับ นั่นคือหลักฐานภาษาไทยเป็นหลักฐานที่แสดงออกว่าเราชนชาติไทยของเรานะครับ มีภาษาภาษาไทยแสดงถึงความเป็นชาติครับ ภาษาไทยมีระดับภาษาใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลนะครับ เช่น เพื่อนพูดกันอาจจะใช้ภาษากันเองนะครับ ใช้คำที่ไม่ค่อยจะสุภาพนักนะครับ แสดงถึงความสนิทสนม แต่ถ้าเกิดพูดกับพระภิกษุสงฆ์นะครับ เราก็ต้องใช้คำศัพท์อีกชุดหนึ่งมีระดับภาษา หรือเราจะพูดนักเรียนกับ ผู้ปกครองอาจจะเป็นพ่อแม่กันก็เป็น ระดับอีกระดับหนึ่งนะครับ มีหลายระดับนั่นเองนะครับ ภาษาไทยมีลักษณะนามนะครับ เป็นลักษณะสำคัญประการหนึ่งของภาษาไทยนะครับเช่นเก้าอี้นะครับ เก้าอี้สองตัว ปากกาหนึ่งด้าม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีลักษณะนามบอกนะครับ มีการรับภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ในภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นด้วย เหตุผลทางด้านภูมิศาสตร์ เหตุผลทางด้านการค้าขาย หรือในเรื่องของการนำเข้ามาการเข้ามาของเทคโนโลยีนะครับ ก็มีการรับภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ในภาษาไทยนะครับ มีการใช้คำทับศัพท์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพวกศัพท์ที่เป็นศัพท์เฉพาะนะครับ ศัพท์ศัพท์เทคโนโลยีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สไลด์ต่อไปครับ ภาษาไทยของเรานะครับ วัฒนธรรมทางภาษาของเราอีกสำคัญประการหนึ่งก็คือ มีการใช้ถ้อยคำสัมผัสทำให้เกิดสำนวนต่างๆ คนไทยเราเป็น ประเภทที่แบบว่า เป็นเจ้าบทเจ้ากลอนนะครับชอบใช้สัมบัติสำนวนในการพูดเนาะ อาหงอาหารเนี่ยตอนเย็นเราจะกินอะไรดีจะกินน้ำกินท่ากินข้าวกินปลาข้าวปลาอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยเป็นการใช้ถ้อยคำสัมผัสจะมีคำพวกนี้เยอะมากในภาษาไทยนะครับ วัฒนธรรมทางภาษาอีกประการหนึ่งของภาษาไทยของเราก็คือมีภาษากลางและมีภาษาถิ่นครับผม ทีนี้ อิทธิพลของภาษาถิ่นในภาษาไทยเราจะมาพูดกันนะครับในเรื่องของภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ภาษาไทยมาตรฐานคืออะไรภาษาไทยมาตรฐานคือภาษาไทยที่ยอมรับให้ใช้เป็นภาษากลางในการติดต่อสื่อสารกันทั้งประเทศซึ่งภาษาถิ่นกรุงเทพเนาะภาษาถิ่นกรุงเทพเนี่ยได้ถูกกำหนดให้เป็นภาษาไทยมาตรฐานนะครับ แล้วภาษาไทยถิ่นอื่นล่ะภาษาถิ่นนะครับคือภาษาย่อยของภาษาไทยที่ใช้สื่อสารกันในท้องถิ่นต่างๆเช่นในภาคเหนือก็มีมีภาษาเหนือเนาะอู้กำเมืองเนาะภาษาอีสานก็มี มีการ เว้ากันพูดจากันในภาษาอีสานนะครับแตกต่างกันแต่ละท้องถิ่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็น ภาษาย่อยของภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้สาเหตุที่ทำให้เกิด ภาษาถิ่น ด้วยสภาวะทางภูมิศาสตร์ครับ ในสมัยโบราณนะครับผู้พูดภาษาเดียวกันก็จะอยู่รวมกลุ่มกันนั่นเองนะครับมีเป็นจำนวนไม่มาก แต่เมื่อมีสภาวะทางภูมิศาสตร์ หรืออาจจะมีโรคระบาดมีการอพยพเคลื่อนย้ายถิ่นฐานนะครับ ทำให้ภาษาถิ่นของตนนะครับได้ถูกยักย้ายถ่ายเทถ่ายทอดไปยังถิ่นอื่นๆนะครับ เช่นคำว่าสับปะรดเนี่ยถิ่นเหนือออกว่า บักขนัด นะครับ ถิ่นอีสานบอกบักนัดนะครับ ภาษาถิ่นใต้ออกว่ายานัดนะครับ ทีนี้สาเหตุที่ทำให้เกิดภาษาถิ่นนอกจากสภาวะทางภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยกลุ่มชนเขาจะอยู่กันตาม ตามภูมิภาคต่างๆเนาะการผสมระหว่างเชื้อชาติและวัฒนธรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งครอบครัวใหม่ หรือการรับวัฒนธรรมจาก คนกลุ่มอื่นนะครับก็ทำให้ภาษาถิ่นเนี่ยถูกกลมกลืนนะครับหรือสร้างใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ขอพูดถึงการตั้งครอบครัวใหม่อย่างเช่นคนภาคกลางเนี่ย ไป ได้ลูกสะใภ้เป็นคนอีสานลูกสะใภ้เป็นคนอีสานมาอยู่กับบ้านบ้านบ้านที่ภาคกลางเนี่ยก็ย่อมที่จะติดสำเนียงหรือติดคำศัพท์มาด้วยเนาะก็จะมีเกิดการ หลอมรวมการกลมกลืนทางวัฒนธรรมทางภาษา มีการเขาเรียกว่าการการแลกเปลี่ยนกันทางภาษาเนาะ ตัวอย่างเช่นภาษาใต้นะครับไทยถิ่นใต้เนี่ยมี มีคำจาก ภาษาชวามาลายูซึ่งชวามาลายูเนี่ยอยู่ถัดลงไปจากภาคใต้เนาะอยู่ในชวามาลายูเนี่ยหมายถึงมาเลเซียทางนั้นเนาะก็มีคำว่ากระจูดเนี่ยซึ่งหมายถึงพันไม้ซึ่งในภาษาชวามาลายูเนี่ย เรารับมาเนาะเรารับมาจากคำว่าเคอชูด นะเคอชูดนะเนี่ยก็เป็นการการผสมผสานกันระหว่างเชื้อชาติและวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ ทีนี้ประเภทของภาษาถิ่น ภาษาถิ่นกลางเนาะภาษาพูดในภาคกลางรวมทั้งแถบตะวันออกด้วยอันนี้พูดถึงภาษาถิ่นกลางภาษาไทยนะครับ และภาคตะวันตกด้วยนะครับและอาจได้ยินสำเนียงภาษาเหน่อของจังหวัดนครปฐมและสุพรรณนะครับได้ด้วยคือ ภาษาต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าภาษาถิ่นกลางเนี่ย พอพูดว่าถิ่นกลางจริงๆเนี่ยกลางกรุงเทพก็เป็นกลางอีกแบบหนึ่งเนาะถิ่นกรุงเทพแต่ถ้าไปทางสุพรรณก็กลางเหมือนกันแหละแต่เป็น อาจจะมีสำเนียงที่เนอเนอเนอหน่อยไม่หน่อยนะก็ก็เยอะอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นภาษาไทยถิ่นกลางทีนี้ภาษาไทยถิ่นอีสานครับ ภาษาถิ่นอีสานคือภาษาที่พูดกันในภาคอีสานส่วนใหญ่จะเป็นจะมีคำหรือสำเนียงที่คุ้นหูเนาะเช่นคำว่าไปบอหมายถึงว่าไปหรือเปล่าเนาะคำว่าชั่วโมงเนี่ยก็จะออกเสียงคำว่าโซโมงโซโมงเนาะแล้วแต่สำเนียงอีก คือจะบอกว่าในภาคอีสานสิบเก้าจังหวัดขอโทษยี่สิบจังหวัดแล้วเนาะมีบึงกาฬอีกเนี่ย แต่ละสำเนียงเนี่ยแต่ละท้องถิ่นจะแตกต่างกันอีกภาษาถิ่นอีสานที่เป็นเมืองเลยเนี่ยเมืองเลยเขาก็จะพูดเนอออกไปอีกกระเถิบไปทางภาคเหนือเนาะซึ่งจะแตกต่างจากภาษาถิ่นอีสานที่เป็นอุบล ภาษาไทยถิ่นอีสานทางอุบลเนี่ยก็จะเป็นห้วนๆนะครับเนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ของอีสานเนี่ยมีความกว้างใหญ่ไพศาลนะครับทำให้สำเนียงแตกต่างกัน นะครับภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าภาษาถิ่นพายัพหรืออาจจะเรียกว่าคำเมืองก็ได้นะครับคือภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในบางจังหวัดของภาคเหนือตอนบนหรือภาษาในอาณาจักรล้านนาเดิม ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าภาษาตามโพ มีผู้ใช้ภาษาหนาแน่นบริเวณสิบสี่จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยมักเป็นคำห้วนๆสั้นๆต่อไปครับ ความแตกต่างระหว่างภาษาไทยถิ่นและภาษาไทยมาตรฐาน หนึ่ง ลักษณะ ออกเสียงแตกต่างกันนะครับเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์แตกต่างนะครับเช่นคำควบกล้ำเนี่ย ไม่มีในภาษาอีสานนะครับ แต่มีในภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยเช่นคำว่า โกรธเนี่ย คำควบกล้ำเนาะโกรธนะภาษาไทยมาตรฐานตรงกับคำในภาษาอีสานที่ว่าศูนย์เนาะศูนย์เป็นภาษาอีสานแปลว่าโกรธเหมือนกันนะครับ สอง การใช้คำแตกต่างกันครับ ส่วนใหญ่จะแตกต่างกันในเรื่องของคำศัพท์นะครับ ในหน้านี้นะครับจะเป็นเรื่องของคำลงท้ายนะครับ ภาษาไทยมาตรฐานก็จะมีคำลงท้ายสินะ คะ ครับนะครับ ถ้าเป็นถิ่นเหนือก็เจ้านะ กอนะ กา กา ภาษาถิ่นอีสานก็เด้อ นอ แน แนแม นะครับ ถิ่นใต้ก็ใช้ หา เล่า ตะ เหอ นะครับ การใช้คำศัพท์แตกต่างกันเนี่ยขอยกตัวอย่างคำว่าพูดแล้วกันเนาะ ภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยคำว่าพูดนะครับ ใช้คำว่าพูด แต่ภาษาถิ่นเหนือก็จะเป็นอู้เนาะ อู้กำเมือง ถ้าเป็นภาษาถิ่นอีสานก็ว่าวเนาะ ว่าว ภาษาไทยถิ่นใต้ก็จะเป็นแหล่งใต้ แหล่งใต้นะครับ สไลด์ต่อไปครับ การใช้คำแตกต่างกันเนี่ย คำคำเดียวกันแต่ความหมายต่างกันครับ อันนี้คำว่าชมพู่ครับ ตามความเข้าใจของพวกเราภาษาไทยมาตรฐานไทยกลางก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งที่ คือชมพู่นะครับ ชมพู่ที่ ลักษณะจะเป็นผลไม้อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้ หรือออกสีชมพูชมพู สีคล้ำๆนะครับ แล้วทีนี้ภาษาไทยถิ่นใต้ครับ ชมพู่ของเขาเนี่ยหมายถึงฝรั่งนะครับ อันนี้แตกต่างกันนะครับ ถ้าคนใต้เนี่ยพูดว่าชมพู่เนี่ยเขาหมายถึงฝรั่งนะครับอืม หรือคำว่ากล่องนะครับ เราในความคิดเราเนาะ กล่องก็คือกล่องก็คือบล็อกบล็อกเนาะ กล่องใส่ของ แต่ไทยถิ่นเหนือครับ ถิ่นเหนือกล่องเนี่ยเขาหมายถึงตรอกซอยนะครับ หรือข้าวสาลีเนี่ย ทางเหนือเนี่ยความหมายของเขาคือข้าวโพด แต่เราเราข้าวสาลีคือคือข้าวสาลีก็คือข้าวสาลีนะครับ แต่คนเหนือเนี่ยเขาจะเข้าใจมีความหมายว่าข้าวสาลีเนี่ยคือข้าวโพดนะครับ ขออนุญาตไปต่อนะครับ ระบบการสร้างคำหรือไวยากรณ์เนี่ยอาจจะมีการเรียงลำดับ ที่แตกต่างกันนะครับ ภาษาถิ่นอีสานใช้ตำส้มเนาะ แต่ภาษาไทยมาตรฐานใช้ ส้มตำ ขอยกตัวอย่างอีกคำหนึ่ง นึกออกพอดีนะครับคำว่า ปิ้งไก่ เออ ทางอีสานเขาจะปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ กินอะไรกินปิ้งไก่ แต่ทางไทยมาตรฐานเนี่ยจะใช้คำว่าไก่ปิ้ง หรือแม้แต่คำว่าไก่ย่าง ไทยมาตรฐานเราใช้ไก่ย่างใช่ไหมไก่ย่างห้าดาวใช่ไหม แต่ทางนู้นน่ะเขาเรียกว่าย่างไก่ นะครับ ต่อไปครับ ประโยชน์ของการศึกษาภาษาถิ่นเนาะหนึ่ง ทำให้เราเกิดความเข้าใจในความเป็นมาของภาษาเนาะว่าเอ่อมันมีความเป็นมาอย่างไรทำไมภาษาไทยไทยถิ่นกับไทยมาตรฐานไม่ไม่เหมือนกันนะครับ เข้าใจในการกลายเสียงและความหมายของคำเนาะเช่นคำว่าแซบเนี่ย เราศึกษาภาษาถิ่นทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆแซบอ่ะ มันแปลว่าอร่อยนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเผ็ดนะจริงๆมันคือคำว่ามันคือคำว่าอร่อยนั่นเองนะครับ เกิดประโยชน์ในการสอนภาษา ให้กับเด็กที่พูด ได้แต่ภาษาถิ่นการศึกษาภาษาถิ่นทำให้ ครูนะครับมีความรู้ความเข้าใจในการที่จะสอนภาษาไทยมาตรฐาน นะครับให้กับนักเรียนที่ใช้ภาษาถิ่นในชีวิตประจำวันนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของวัฒนธรรมกับภาษาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education